เร่งไหลแล้ว
ค่ะ
เราไปถึงไหนอยากจะมาดูบ้านเราหรือออฟฟิศเรา
ค่ะ
เราก็เรียกออกมาก็ดูได้ทันที
อื ม
ซึ่งอะไรที่มันจะทันสมัยและจะใช้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือที่เราพัฒนา
ค่ะ
ที่กล้องจะไม่ได้พัฒนาแล้วมีจุดหนึ่งเรากำลังมีอยู่เราคิดว่าประเทศไทยเราเป็นเจ้าแรก
ค่ะ
คือ 3G
อืมค่ะ
3G ผ่าน 3G มาดูกล้อง 3G สำคัญไหนแต่ถ้าเราเองเราที่นี่มี Wi-Fi
ค่ะ
เราคงจะไม่ไปลึกถึง 3G Wi-Fi ใช้ได้แต่มันเราลึกถึงว่าเวลาเราขับรถออกไปป่า
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
หรือข้างถนนหรือข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่มี Wi-Fi มาดูกล้องถ้ามี
อ่า
Wi-Fi จะอ่องจะดูไม่ได้
ค่ะ
แต่ต้องการมี 3G
ค่ะ
3G มันจะให้เราปุ๊บไปถึงไหนอยู่ในป่าท่องเที่ยวหรือที่ไหนเราจะดูได้ทันที
อืม อืมค่ะ
ซึ่ง 3G ธรรมดาก็ดูไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเพื่อจะทำได้
อืม
3G
ค่ะ
เราต้องไปตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา
ค่ะ
ให้เขาดูได้ฮะ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่านะผมคิดว่าเนี่ยวันนี้กล้องวงจรปิดค่อนข้างทันสมัย
ค่ะ
ค่อนข้างมีลูกเล่นเยอะฮะนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็ถือว่าทางกล้องวาจาชิเนี่ยก็พยายามที่จะนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้ในบ้านเรามากขึ้นเพื่อตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนไทยที่ในตอนนี้เนี่ยอะไรๆก็อยู่บนมือถือมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
สุดท้ายขอฝากในเรื่องของช่องทางการจำหน่ายของกล้องวาตาชินิดนึงค่ะในส่วนของลูกค้าที่ต้องการที่จะรู้ว่ากล้องวาตาชิมีรุ่นไหนบ้างนะคะมีเทคโนโลยีใหม่ๆได้บ้างได้ดูได้ที่ไหนบ้างค่ะ
ครับถ้าเป็นอย่างนี้ หนึ่งคือแน่นอนเรามีเว็บไซต์ของเรา
ค่ะ
watashi .co
ค่ะ
.th ฮะอันนี้เป็นเว็บไซต์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปเราจะมีเยอะฮะข้างก็มีเยอะ
ค่ะ
เราดูได้ทุกรุ่นเลยฮะคัดเลือกได้เลยแต่ละรุ่นสเปคยังไงมีครบหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือทางเว็บไซต์เราครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คืออนาคตของกล้องวงจรปิดวาตาชินะคะซึ่งธุรกิจของกล้องวงจรปิดในบ้านเรานะคะมีมูลค่ามากกว่า 40,000 ล้านบาทนะคะทิศทางของกล้องวาตาชินะคะไม่เพียงแค่เป็นแบรนด์ที่มีความนิยมในไทยนะคะมีแผนที่จะไปรุกตลาดในอาเซียนมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ตอนนี้เริ่มที่จะก้าวเข้าไปในตลาดในกลุ่มนั้นแล้วนะคะอีกไม่นานเราก็จะได้พบเห็นกับเทคโนโลยีใหม่ๆของกล้องวาตาชินะคะที่อาจจะทำให้คุณสามารถที่จะดูภาพในบ้านในอาคารสำนักงานของตัวเองผ่านมือถือได้ผ่านเทคโนโลยี 3G ได้ค่ะช่วงนี้จะก็ต้องขอขอบคุณคุณชองทองซินะคะประธานบริษัทกล้องวงจรปิดวาตาชิเอนจิเนียริ่งจำกัดขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการ Voice Market ค่ะเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ